สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่ค่ะ ไฟแดงที่สองแล้วค่ะ เมื่อกี้เราอยู่หางแถว <laughs> เมื่อกี้เราอยู่หางแถว พอแดงเขียวปุ๊บเราพยายามเหยียบมาสุดๆ มาถึงเหลือง โอ้ ต้องสต็อปตรงนี้เลย อันนี้กลับจากส่งสกายเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนขากลับ เดี๋ยวถ้าตรงไปก็ไปถนนเส้นนี้นะคะ ตรงไปก็จะเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ตรงไปก็จะเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เลี้ยวซ้ายก็จะไปเชียงใหม่นะคะ เลี้ยวขวาก็ลำพูนค่ะ ขวามือก็จะเป็นตลาดเช้า มันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ ทุกคนก็เหมือนนกอะเนาะ ออกจากรัง ไปทำภารกิจของตัวเอง หน้าที่ของตัวเอง เช้ามาก็ออกจากบ้าน ค่ำมาก็กลับเข้าบ้าน เป็นภารกิจชีวิตประจำวัน เป็นภารกิจชีวิตประจำวัน เป็นไงบ้างกันคะ สบายดีกันนะคะ เราก็สบายดี ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรงก็สุดยอดแล้ว อ้าว ไฟเขียวแล้วค่ะ เราจะเลี้ยวขวานะคะ ไปเลย ผู้โดยสารทุกท่านไปเลย ไม่เลย ไปเลยสิ ไปลำพูนค่ะ ต้องขับช้าๆ เพราะว่ามีท่านตำรวจเขายืนดูความประพฤติเราอยู่ <laughs> ต้องสุภาพเรียบร้อย ถูกกฎจราจร ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะ เริ่มเห็นต้นยางนาแล้วนะคะ เป็นทิวแถวเลยค่ะ สวยสง่างาม เดี๋ยวต้องไปอ่านหาประวัติ กี่ร้อยปีไม่รู้ ต้นยาง สมัย จอมพลป.พิบูลสงครามด้วยเหรอคะ เดี๋ยวต้องไปอ่านเพิ่มเติมค่ะ ไม่แน่ใจค่ะ ตอนเป็นนักเรียนก็ได้เรียนอยู่ประวัติศาสตร์ ตอนนี้ เขาเอาคืนหมด <laughs> ต้องไปอ่านใหม่หาหนังสืออ่าน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องหาหนังสือดิ เดี๋ยวเราค้นใน Google นะถ้าว่างๆ เอาร้านกาแฟนี้วันนี้ทำไมเขาปิดอ่ะ เป็น ร้านกาแฟที่อร่อย คนเต็มเลย เขามี อาหารเช้าขายด้วย เป็นไงคะสวยไหมคะ ลืมปิดหน้าต่างเสียง เป็นไงคะสวยไหมคะ ถนน สองข้างทางต้นยางนาค่ะ สวยไหมคะ ที่ช่วงเมษายิ่งสวยนะคะใคร ได้มาเส้นนี้สนุกด้วย คนเล่นน้ำสองข้างนี้เต็มหมดเลยค่ะ แล้วก็ ดอกกล้วยไม้สีเหลืองบนที่เขาปลูกติดกับต้นยางนาก็จะออกดอกพอดีสีเหลืองอลามเลยค่ะเป็นพวงย้อยลงมาเลยค่ะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ช่วงสงกรานต์นะคะ ถ้าไม่มี โควิดไม่มีอะไรอ่ะ เต็ม ไม่มีช่องว่างเลยค่ะรถนี่ถ้าจะเร่งรีบเร่งเนี่ยมาทางนี้ไม่ได้นอกจากว่าตั้งใจมาเล่น เพื่อความสนุกสนานอ่ะมันไปที่ได้นิดได้นิดได้นิดอ่ะขยับรถได้ทีละนิดค่ะ โอ้สนุกมีดนตรีมีการที่เขาแบบรวมกลุ่มกัน มี เต้นรำกันเปิดเพลงอุ้ยสนุกค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ kalya ชาแนลด้วยนะคะ กลับมาใหม่แล้ว แล้วก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะค่ะ เดินทางทุกวันเราก็จะถ่ายทำให้ FC ทุกคนได้เดินได้เที่ยวด้วยกันนะคะ จะพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆเนาะ ที่เราสะดวก สวยไหมคะ สวยไหมคะ สองข้างทางต้นยางนา ดูในโทรศัพท์ อาจในคลิปอาจจะไม่ต้นไม่ใหญ่นะ แต่สองคนโอบไม่นั้นนะคะ แวะซื้อข้าวเหนียวนิดนึง ครึ่งโล 3 ถุง